Hello แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 12 นะคะ ลัคนาราศีพิจิกนะจ๊ะ คุณพิจิกนะ 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกา เรามาเปิดพลังงานความรักของคุณพิจิก ในช่วงสงกรานต์เฟสกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ 1-15 เมษายนนะจ๊ะ 2562 คุณพิจิกที่มี relation อยู่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดความลับลิขิตฟ้าของคุณพิจิกด้วยนะคะ เรามาเช็คพลังงานของคุณพิจิกที่มี relation อยู่เนาะไพ่ตัวแทนพลังงานของคุณพิจิกใบแรก Eight of Swords มีอะไรให้คุณพิจิกต้องวิตกกังวลขนาดนี้ ดูเหมือนคุณหาทางออกเรื่องความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้นะคะ คุณพิจิก เกิดอะไรขึ้นสืบต่อเลย Justice ต้องมีการเลือกมีการตัดสินใจ ระหว่างคนสองคน ระหว่างอยู่หรือไปนะคะ สืบต่อ Magician ต้องใช้ปัญญาวิทยาสัพยุทธ์พอสมควรนะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณพิจิกที่มี relation อยู่จ๊ะ Four of Swords คุณนิ่งเลยอ่ะ คุณนิ่งเรื่องความสัมพันธ์มากๆนะคะ คุณคิดคุณเจ็บปวด คุณต้องจับโป๊ะได้ อย่างกระทันหันแน่นอน Ten of Swords คุณพิจิก ต้องเรียกรถพยาบาลแล้วกระมัง ดาบเสียบไม่ว่างเว้นเลยจ้า คุณได้ดาบเยอะมากคุณพิจิกจ๋า ในช่วงลูปเมษานี้สืบต่อ Five of Pentacles คุณกับเขาหาจุดลงตัวไม่ได้นะ ยังเคลียร์กันไม่ได้ เคลียร์กันไม่ลง สืบต่อ Three of Wands แน่นอนเลย ความสัมพันธ์นี้มากกว่าคนสองคน สามขึ้นไปแน่นอนนะคะ ถามจักรวาลดีกว่าว่าเกิดอะไรกับคุณพิจิกที่มี relation อยู่ตอนนี้นะคะ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ไหม จับโป๊ะได้อะไรบางอย่างแล้วก็อาจจะยังเคลียร์กันไม่ได้ แล้วก็เซอร์ไพรส์นะ ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ มีเหตุมีปัจจัยให้ต้องได้รู้นะคะ Prince of Coins ใบแรกที่คุณได้ Prince of Coins ใบที่สอง Illusion สิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณคิดว่าเขาจะสามารถตอบโจทย์ กลายเป็นว่าคุณเคยเขาเรียกว่าคุณไว้ใจเขาแต่ เขากลับเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้นะคะ สืบต่อ Wisdom มีใครบางคนไม่พูดอะไรทั้งหมด ไม่ได้บอกความจริง ปิดปากเงียบ หรืออาจจะมีการเขาเรียกว่า ไม่ได้พูดกันต้องพูดอย่างนี้นะ อาจจะเป็นการที่คุณอาจจะบล็อก แล้วคุณอาจจะมีการเท มีการหักดิบ มีการหันหลังให้อย่างฉับพลันนะ ในคุณพิจิกบางคน หรือ พอจับได้แล้วก็อาจจะมีการยื่นคำขาด แล้วก็เลยต่างคนต่างเงียบ อันนี้ก็เป็นไปได้ King of Cups ต่างคนต่างอยู่ในโหมด เงียบนะคะ แล้วก็ คิด ว่าจะตัดสินใจยังไงดี ระหว่างคุณกับเขา Prince of Steps Princess of Steps คุณพิจิกค่อนข้างสตรองทีเดียวนะ มันเป็นอะไรที่กระทันหันมาก แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ทันตั้งตัวนะคะ Ace of Cups มันมีใครบางคนไปเริ่มต้นความรักใหม่ นะ มันมีใครบางคนเข้ามาเริ่มต้นความรักใหม่ในความสัมพันธ์ของคุณ มันเป็นคนมากกว่า มันมีความสัมพันธ์มากกว่า3คนนะ เอ้ย no มากกว่า2คนนะคะ ซึ่งมันเกิดจาก การนอกใจต้องพูดอย่างนี้นะ Queen of Steps คุณพิจิกดูจะสตรอง น่าจะเป็นคุณพิจิกที่บล็อกเทหันหลังหักดิบให้กับคนนี้เลยหลังจากที่ถูกจับโป๊ะได้ และแน่นอนว่า โป๊ะแตกนั่นแหละ ถูกต้องแล้วไม่มีคำอื่นนะคุณพิจิก โป๊ะแตกนะคะ โอเค ยังไงต่อ เกิดอะไรขึ้นกับคุณพิจิก ที่มี relation อยู่นะ จักรวาลอยากบอกอะไรคุณพิจิกนะคะ Calling your soulmate จักรวาลจะให้คุณแบบไปต่อเถอะไม่ต้องรอหรอกนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามนะ มันอาจจะมีการ พูดกันแล้วเคลียร์กันแล้ว แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณพิจิกอาจจะตัดสินใจที่จะไปต่อเลย คงจะไม่รอคนคนนี้แล้วล่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช่อย่างที่คุณคิด It is safe for you to love. มัน safe จริงไหม นะ หรือไม่ก็เป็นลักษณะของ การที่ต้องเลือกระหว่างคนสองคน นะ ซึ่งคุณพิจิกนั่นแหละที่จะเป็นคนที่ต้องตัดสินใจ แล้วมันมีใครคนใดคนหนึ่ง ที่จะเป็นคนที่คุณเริ่มความรักด้วย แล้วมันมีอีกคนหนึ่งที่คุณจะต้องหัก ตัดเขาออกไปจากชีวิตนะคะ นี่แหละเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะ ต้องมีการตัดสินใจในช่วงลูปเมษานี้ New Love นี่ไงค่อนข้างชัดเจนนะคุณ New Love New Love ถ้าไม่คุณพิจิกต้องตัดสินใจก็คนของคุณน่ะต้องตัดสินใจนะคะ ที่จะใคร ที่จะปักหมุดปักธง ทีนี้เรามาถามครูบาอาจารย์กันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพิจิก ในช่วง ครึ่งแรกของเมษาดูเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างจะต้องเครียดพอสมควร คุณพยายามจะเลือกให้ถูก เลือกให้ใช่ที่สุดนะคะ ก็ใครก็ได้ที่ไม่เหนื่อยอ่ะคุณพิจิก ใครก็ได้ที่ไม่ต้องพยายามนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาตินะ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เรามาถามครูบาอาจารย์ดีกว่าด้วยไพ่แม่มดซาร่าว่า เรามาเปิดลิขิตฟ้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพิจิกในช่วง ลูป โอเค ในลูปครึ่ง แรกของเมษายนนี้นะคะ ช่วงสงกรานต์เฟสของคุณนะ คุณจะได้เริ่มต้นความรักกับใครบางคน ที่คุณตัดสินใจเลือกแล้ว แล้วดูน่าจะเป็นคนที่คุณ ได้ตัดสินใจแล้วว่าคนนี้แหละที่จะนำพาความสุขความสำเร็จนะคะ และเป็นคนที่จะเป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณ ซึ่งคุณตัดสินใจ ได้แล้วในช่วงลูปครึ่งแรกของเมษายนนี้ และจะเป็นการตัดสินใจที่สำคัญครั้งหนึ่งของคุณพิจิกเลยก็ว่าได้นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาเช็คพลังงานของคุณพิจิกที่เป็นโสดกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพิจิกที่เป็นโสดนะ คุณพิจิกที่โสด ในช่วงสงกรานต์นี้คุณจะได้เจอใครหรือเปล่า จะมีใครมาถามรับขนมจีบเพิ่มไหมนะ เช็คพลังงานคุณพิจิกที่เป็นโสดกันดีกว่านะจ๊ะ ใบแรก Judgment มีการ เริ่มต้นใหม่ มีการเกิดใหม่ นะ มีการได้รับโอกาสอะไรบางอย่าง นี่ไง มีการเลือกนะ คุณได้ขบคิดอีกแล้วล่ะคุณพิจิกนะในช่วง ต้นเมษายนนี้นะคะ The Sun เลือกความสำเร็จเหรอ เลือกอะไรเอ่ยสืบต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะคุณพิจิกจ๋า ห้าดาบ เลือกที่จะ ละทิ้งอะไรบางอย่างเพื่ออะไรบางอย่างนะคะ ห้าดาบ Queen of Wands นะ ขออีกสองใบ พลังงานค่อนข้างสตรองมาก The Fool ไม่แน่คุณอาจจะได้ เริ่มต้นงานใหม่ๆหรือเลือกได้เปลี่ยนงานมีโอกาสได้เปลี่ยนงานนะคะ มีโอกาสได้เลือกระหว่าง บางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่กับบางอย่างทิ้งบางอย่างเลือกบางอย่าง ซึ่งเป็นอะไรที่คุณอาจจะไม่เคยทำเลยแต่มันดู passion นี่ไง เงินมา เงินใหม่ๆมานะมีการ offer มีการชี้ชวนชักชวน นะคะ เรื่องงานน่าจะดูดีอยู่นะคุณ พิจิกอาจจะได้เรื่องงานนะจ๊ะ เอาล่ะทีนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพิจิก จากนี้ไป ในช่วงลูป ครึ่งแรกของ เมษายนนี้นะคะ ถามจักรวาลกันดีกว่า คุณพิจิกที่เป็นโสดใบแรกคุณได้ King of Arrows King of Arrows เกิดอะไรขึ้นจ้าคุณพิจิกจ๋า King of Arrows ใบที่สอง Three of Cups คุณมาจาก รักสามเศร้า Four of Arrows คุณโสดเพราะคุณหันหลังให้กับความรักที่มันมีมากกว่าคนสองคนในอดีตสำหรับคุณพิจิกที่เป็นโสด แล้วก็อาจจะมุ่งประเด็นไปเรื่องงานเลยหรือมีใครบางคนกลับมาขอโอกาสคุณนะ มีใครบางคนกลับมาขอโอกาสคุณ Six of Arrows อาจจะเป็นคนที่อยู่จากแดนไกลก็ได้นะคะหรือมีใครบางคนกลับมาจากแดนไกลก็ได้ นะหรือมีการไปทำงานในแดนไกลต่างชาติต่างภาษาต่างแดนก็ได้นะคะ ดูเหมือนความรักของคุณ คุณจะค่อนข้างให้ความสำคัญน้อยลง Tradition ถ้าใครที่ไม่ดีพอไม่รักจริงคุณพิจิกไม่เอาแน่นอนนะคะ คุณเดินออกมาคุณหันหลังมาแล้วให้จากความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนคุณเดินหันหลังให้กับ คนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะและถ้าจะเป็นใครสักคนที่เข้ามาขอให้เป็นอะไรก็ได้ที่ จะนำพาไปซึ่งความสัมพันธ์แบบ in relation แบบจริงจังคุณไม่อยากคบใครเล่นๆอีกแล้วนะคะ แล้วเรื่องงานก็เหมือนจะไปได้ดีด้วยอาจจะเป็นการเลือกระหว่างงานใหม่กับคนรักเก่าๆซึ่ง คุณพิจิกดูเหมือนกับ ต้องตัดสินใจในช่วงลูป ครึ่งหลังครึ่งแรกของเมษา Unrequited Love อาจจะเป็นอะไรที่เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ นะคะ หรืออาจจะเป็นใครบางคนที่คุณไม่คิดว่าจะได้เจออย่างที่บอกจากการเดินทาง นะจากแดนไกล การข้ามน้ำข้ามทะเล Very soon คุณจะได้เจอในไม่ช้านี้ก็คืออย่างที่บอกว่าในช่วง ครึ่งแรกของเมษายนนี้ Forgive and learning โอเค Forgive and learning อาจจะเป็นไปได้ว่าให้คุณปลดปล่อยตัวเองจากอดีตซะนะคะแล้วก็ไปต่อ นะ Forgive ก็คือให้อภัยตัวเองด้วยนะคะแล้ว learning จากความผิดพลาดของตัวเองในอดีตนะ ยังไงก็ตามแต่ หัวกระไดไม่เงียบเหงาแน่นอนนะคะในช่วงลูปครึ่งแรกของเมษายนนี้นะคะในช่วงสงกรานต์นี้นะคุณพิจิก ครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรคุณพิจิกนะคะนี่คือไพ่ที่สามารถเปิดความลับของลิขิตฟ้าได้ อยากจะบอกอะไรคุณพิจิก เอาล่ะ คุณมีเรื่องให้ต้องคิดมากแน่นอนและที่สำคัญอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้มีการ มอบหน้าที่มอบตำแหน่งใหม่ๆให้และบอกได้เลยว่าถึงแม้เรื่องงานอาจจะ ถึงแม้เรื่องความรักอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะหรืออาจจะยังไม่เป็นไปตามที่ ปรารถนาซะทีเดียวนะคะ เช่นอาจจะมีการกลับมาของใครบางคนที่กลับมาขอโอกาสและ เป็นคนที่เคยอยู่ใน สถานะของการนำพาสถานะของรักสามเศร้ามาให้คุณอาจจะมีการกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กลับมาเจรจากันของคนคนนี้และคุณพิจิกอาจจะเลือกที่จะไปในเรื่องของงานมากกว่าเรื่องของความรักอาจจะให้ priority เรื่องงานมากกว่าและเป็นไปได้ว่าเรื่องงานของคุณน่าจะได้รับมอบหมายอะไรดีๆนะคะในช่วงต้น เมษายนนี้นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่คุณอาจจะไม่คาดหวังมาก่อน หรืออาจจะเป็นงานก็ได้ที่นำพาให้คุณได้ไปเจอใครบางคนที่คุณไม่คิดว่าจะได้เจอมาก่อนในเร็วๆนี้ น่าสนใจนะจ๊ะคุณพิจิก ดูมีลุ้นทีเดียวเชียว และในพลังงานทั้งหมดอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณพิจิกไปกระทำกับคนอื่นไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า อย่าลืมคุณพิจิกที่ความรักดีๆอยู่ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคุณพิจิกนะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในเพจแม่โมซาร่านะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับรีวิวดีๆ แม่นวัวตายควายล้มในช่อง YouTube แม่โมซาร่าโอเค แล้วก็ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ในช่อง YouTube แม่โมซาร่านะคะ ยังไงก็ตามแต่นะ สำหรับการมาปรึกษาแม่มด ไม่ต้องส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ขอแค่รูปชัดๆก็พอ แม่มดต้องการแค่รูปอย่างเดียว เท่านั้นโอเค และยังไงเราไปเล่นน้ำสงกรานต์ให้สนุกกันเลยดีกว่า แล้วเรามาเจอกันหลังสงกรานต์นะจ๊ะ คุณพิจิก แม่มดส่งกำลังใจให้คุณพิจิก สู้ๆและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ รักตัวเอง โอเค บ๊ายบาย